สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราพามาไหว้พระราหู พระราหูย้ายราศี จากราศีเมษราศีตุลและย้ายเข้ามาราศีมีนราศีกันค่ะ อันนี้ของดำแปดอย่างนะ มีหลายอย่างเลย ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็รวมพวงมาลัย แล้วก็ธูปเทียน เราเอาหนึ่งชุดกลับมากันสามคน ก็ไหว้ที่เดียวที่วัดคงคา ถ้าทุกคนไปก็ไปไหว้ได้นะ สะดวกด้วย แต่ตอนเรามาเนี่ย คนเริ่มมาทยอยมาแล้ว เราก็เลยต้องรีบไหว้ แล้วก็รีบกราบขอพรพระราหูคุ้มครองดวงชะตากันได้นะทุกคน เวลาไหว้พระราหูนะทุกคน เราก็จุดธูปแปดดอกหรือสิบสองดอกตามจำนวนของไหว้นะ แล้วก็เริ่มต้นขั้นตอนไหว้คือ <coughs> ท่องคาถาบูชาพระราหู ตามด้วยบทสวดบูชาพระราหู คาถาสุริยประภา คาถาจันทรประภา คำถวายของดำบูชาพระราหู แล้วก็คาถาบูชาพระราหู เราก็เอ่ยชื่อนามสกุลขอบูชาบารมีพระราหูคุ้มครองดวงชะตาเราและคนในครอบครัวเนาะ ให้สุขมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะ ถ้ายังมีเวลาคืนนี้ทุกคนหาที่ไหว้ได้เลยนะ เป็นความเชื่อเป็นกิจเล็กๆน้อยๆเอามาฝากค่ะ